สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่สี่นะคะ ซึ่งรายการของเรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ธรรมาภิบาลและสันติวิธีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และการสร้างการเมืองภาคพลเมืองค่ะและรายการ The Key ยังคงติดตามผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลให้ทุกภาคส่วนของสังคมต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่หรือว่า New Normal เพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ และรายการ The Key ยังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องค่ะ ของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ และคุณผู้ชมคะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกิดคำถามว่าจะทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารทั่วโลกเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ และนี่คือความเป็นห่วงจากหลากหลายองค์กรระหว่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ รวมไปถึงโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติหรือ ดับเบิลยู เอฟ พี และธนาคารโลกหรือ World Bank นะคะ ที่เป็นห่วงว่าผลกระทบจากเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำให้เกิดปัญหาความมั่นคงทางอาหาร และทำให้ความเหลื่อมล้ำทางอาหาร ยิ่งขยายทางและรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ และจากรายงานของ ดับเบิลยู เอฟ พี นะคะ ระบุว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบ ค่ะ จะมีประชากรในโลกถึง สองร้อยหกสิบห้า ล้านคนที่ต้องอดอยากขาดแคลนอาหาร ซึ่งตัวเลขนี้มากกว่าปีที่แล้วถึงเท่าตัวทีเดียวนะคะ ส่วนสำหรับในประเทศไทยค่ะ ถึงแม้เราจะเป็นผู้ผลิตและส่งออกอาหารไปทั่วโลกลำดับต้นๆนะคะ เรามีรายได้จากการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารปีละหลายแสนล้านบาท แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อมีการประเมินค่ะ จาก Global Food Security Index นะคะ ที่ระบุว่าในปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า ความมั่นคงทางอาหารซึ่งมีดัชนีประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ ห้าสิบสอง จาก หนึ่งร้อยสิบสาม ประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นจึงเกิดคำถามที่ว่าประเทศไทยมีความมั่นคงทางอาหารจริงหรือไม่ พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาไขคำตอบเหล่านี้กับ The Keyman ของเรากันค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่าความมั่นคงทางอาหารและอธิปไตยทางอาหารจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญและสนใจเรื่องนี้มานานแล้วนะคะเพียงแต่การเกิดขึ้นของโควิด สิบเก้า ทำให้ปัญหาเหล่านี้เด่นชัดมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะสำหรับประเทศไทยถึงแม้ว่าเรามีความคิดมานานแล้วที่เราต้องการจะเป็นครัวของโลกนะคะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมที่สามารถผลิตสินค้าทางการเกษตรรวมถึงพืชผักอาหารต่างๆทั้งหลายและสามารถส่งออกได้เป็นลำดับต้นๆของโลกแต่คำถามสำคัญก็คือว่าเรามีความมั่นคงทางอาหารจริงหรือไม่อย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะอาจารย์ดรเดชรัตน์สุขกำเนิดค่ะท่านเป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จะมาเป็น The Keyman พูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เดชรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คือถ้าพูดถึงคำนี้อย่างที่เกริ่นไปนะคะทั่วโลกเขาให้ความสำคัญแต่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจมันจริงๆอยากให้อาจารย์นิยามให้ฟังก่อนความมั่นคงทางอาหารคำหนึ่งกับอธิปไตยทางอาหารมันคืออะไรคะอาจารย์คะ
ครับ ครับความมั่นคงทางอาหารนี่อาจจะมองได้ในสามลักษณะด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ลักษณะแรกก็คือมีปริมาณอาหารที่เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ
อืม
หรือว่า
ค่ะ
ถ้าเรามองย่อยลงมาก็อาจจะเป็นภายในท้องถิ่น หรือภายในภูมิภาคที่เป็นส่วนย่อยของประเทศนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือความสามารถในการที่จะไปซื้อหามา คือบางประเทศเนี่ยอาจจะมีปริมาณเพียงพอ
ค่ะ
แต่ว่าคนบางกลุ่มในประเทศอาจจะไม่สามารถที่จะไปซื้อได้
อืม ค่ะ อืม
ถ้าราคามันแพงเกินกว่ารายได้ที่ประชาชนมีนะครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านโภชนาการก็คือคุณประโยชน์ของอาหาร อันนี้ก็คือสามมิติหลักๆของความมั่นคงทางด้านอาหาร
อ๋อ
บางประเทศก็อาจจะมีไม่ได้มีปัญหาเรื่องปริมาณที่เพียงพอ
ค่ะ
อย่างกรณีเมืองไทยเนี่ยถือว่ามีปัญหานี้ค่อนข้างน้อย
อาค่ะ
แต่ว่าประเด็นเรื่องของความสามารถในการซื้อหาหรือ
อืม
affordability เนี่ยสำหรับคนบางกลุ่มอย่างเช่น ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องความสามารถในการเข้าถึงแหล่งอาหารนะครับ
อ๋อ
ส่วนสุดท้ายที่เรามีปัญหามากหน่อยก็คือเรื่อง food safety เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้กลไกในการดูแลเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้มงวดมากนักนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือการทานที่มีความหลากหลายน้อยลง
อ๋อ
คือในอดีตเราอาจจะมีผักพื้นบ้านมีผลไม้พื้นบ้านมีอะไรต่างๆเยอะแยะ
อ๋อ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าการทานที่มัน หดแคบเข้าเราทานเพียงแต่ไม่กี่ชนิดที่เราเน้นความสะดวก
อือฮึ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรื่องคุณค่าทางอาหารที่เราได้รับเนี่ยของประเทศเราก็ยังมีปัญหาอยู่
อืม
เพราะงั้นโดยภาพรวมเนี่ยครับผักและผลไม้ก็คือตัวอย่างที่ดีที่เราผลิตเป็นส่งออกเป็นอันดับต้นแต่ว่าในข่ณะเดียวกันคนในประเทศเนี่ยบริโภคได้ไม่เพียงพอกับเกณฑ์ที่มันควรจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช
คุณหมอเนี่ยเขาจะกำหนดเกณฑ์ไว้ว่าประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อคนต่อวัน
ค่ะ
แต่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศเนี่ยเราจะทานน้อยกว่า สี่ร้อย กรัมต่อคนต่อวันครับ
ค่ะโอ้ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันสวนทาง
ครับ
กันค่อนข้างชัดเจนว่าในขณะที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นครัวของโลกแต่คนในประเทศ กลับขาดปัจจัยต่างๆเหล่านี้แล้วมันโยงไปถึงอธิปไตยทางอาหารไหมคะอาจารย์
ครับ ครับอธิปไตยทางอาหารก็คือความสามารถในการที่เราจะตัดสินใจในเรื่องของอาหารเหมือนกับว่าเราเวลาเราพูดว่าประเทศเรามีอธิปไตยก็คือเราสามารถกำหนดได้เองครับ
ค่ะ อืม อ่า
งั้นอธิปไตยทางอาหารก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะกำหนดสิ่งต่างๆได้เองหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นแนวคิดนะครับมันคงจะวัดแบบว่าสมบูรณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงไม่ได้แต่ว่าแนวคิดเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตหรือเราจะเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราน่าจะมีทางเลือกที่มากขึ้นในการที่เราจะบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องอาหารของเรา
ค่ะอืม อืม อืม
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็จะพบว่าอธิปไตยทางด้านอาหารของเราอาจจะน้อยลงเช่น
อืม
เราไปตลาดเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือที่ปลอดภัย
อืม
เราอาจจะยินดีจ่ายมากกว่าที่เราจ่ายปัจจุบันนี้ถ้าเราได้อาหารที่ปลอดภัยแต่เราก็ไม่ทราบอยู่ดีว่าอันไหนปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอย่างนี้ครับ
อืม อืมใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าเราสูญเสียอธิปไตยทางอาหารของเราไป
แต่คราวนี้คำถามสำคัญก็คือพอเรามีปัจจัยเรื่องโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วทั่วโลกประสบปัญหาแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อคำว่าความมั่นคงทางอาหารในแต่ละระดับอย่างไรบ้างไหมคะอาจารย์
ครับตอนนี้เขาก็กังวลกันในหลายประเทศและก็ในระดับบางหลายหลายกลุ่มของครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าข้อดีของโควิดหมายถึงข้อที่มันไม่ค่อยกระทบเนี่ยก็คือมันไม่ได้กระทบกับการผลิต
อืม อือหือ
ครับอย่างน้อยที่สุดในระยะปีนี้การผลิตเนี่ยน่าจะยังทำได้เหมือนเดิมแต่ข้อที่มันเป็นปัญหามีอยู่สองเรื่องก็คือการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดการส่งกระจายสินค้าโดยเฉพาะบางประเทศที่เป็นประเทศผู้นำเข้าเนี่ยเขาก็จะเป็นห่วงว่าแล้วถ้าประเทศผู้ผลิตไม่สามารถที่จะส่งสินค้า
อืม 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 อืม
มาให้เขาได้นะฮะอาจจะด้วยความเป็นห่วงประเทศตัวเองหรือเกิดปัญหาในแง่ของการบริหารจัดการด้านการขนส่งมันก็จะทำให้ประเทศผู้นำเข้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ไม่พอเพียงอันเนื่องมาจากการกระจายสินค้า
อืม อืม อืม
สุดท้ายก็คือปัญหาที่มาจากการที่ประชาชนเนี่ยมีรายได้ลดลง
อ๋อค่ะ
อันนี้ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเพราะว่าไอ้การสูญเสียเรื่องของงานเรื่องของรายได้ในช่วงโควิดเนี่ยดูจะค่อนข้างหนักแล้วก็ ครอบคลุมหลายประเทศมากนะฮะในกรณีของประเทศไทยเราก็เห็นภาพนั้นอยู่แล้วก็ก็จะไปกระทบกับว่าเมื่อเขามีเงินน้อยลงเนี่ยเขาก็จะไปซื้ออาหารได้น้อยลง
อือฮึ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นปัญหาได้ในลักษณะของความสามารถในการที่จะไปซื้อหาอาหารครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันสนใจที่อาจารย์บอกว่าเมื่อสักครู่อย่างน้อย พูดถึงปัจจัยแรกบอกว่าอย่างน้อยในปีนี้การผลิตยังไม่กระทบแสดงว่ามันมีโอกาสได้รับผลกระทบในระยะต่อๆไปเหรอคะ
ครับมีโอกาสในลักษณะที่ถ้ากลุ่มกลุ่มครัวเรือนบางครัวเรือนที่อาจจะมีรายได้น้อยลงก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเปลี่ยนการปลูกพืช
อืม ค่ะ อ๋อ
จากเดิมที่เขาเคยปลูกพืชแล้วก็ส่งตลาดก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นการปลูกพืชเพื่อที่จะใช้ในการบริโภคเองภายในครัวเรือนเพราะงั้นสินค้าที่จะเข้าสู่ตลาดก็อาจจะน้อยลงในในโอกาสถัดไปครับ
ค่ะ อืม อืมสำหรับประเทศไทยล่ะคะอาจารย์คะเราจะได้รับผลกระทบในเรื่องของเอ่อความมั่นคงทางอาหารอธิปไตยทางอาหารไหมคะอาจารย์
ครับถ้าเราดูสามตัวเมื่อกี้การผลิตการกระจายแล้วก็แล้วก็การบริโภคเนี่ยนะครับในแง่การผลิตเนี่ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
ยังผลิตได้ค่อนข้างปกตินะครับไม่ได้มีผลกระทบมากนักส่วนเรื่องการกระจายเนี่ยครับมันก็ตอนแรกก็มีความเป็นห่วงกันมากว่าเราจะจะเดือดร้อนไหมแต่ว่าเนื่องจากข้อดีมีอยู่สองประการนะครับประการแรกก็คือลักษณะการกระจายสินค้าอาหารของไทยเนี่ยมีหลายแบบมาก
อือฮึ อืม อืม ค่ะ
มีทั้งที่เป็นแบบ modern โมที่เรียกว่า
อา
modern trade
ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งแบบลุ่งทุ่งไปรถพุ่มพวงวิ่งไปตามหมู่บ้านมันก็เลยทำให้เกิดผลดีประการที่สองก็คือความสามารถในการเข้าถึงเนี่ยยังดีอยู่ก็คือใครที่พอยังมีรายได้ก็อาจจะไป
ขายในซูเปอร์มาร์เก็ต อะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
modern trade ใครที่มีรายได้น้อยหน่อยก็มีทางเลือกใกล้บ้านมีทางเลือกที่ไปถึงหน้าบ้านก็พอจะจับจ่ายใช้สอยได้เพราะงั้นไอ้ส่วนที่สองเนี่ยคิดว่ายังพอมันก็เลยยังยังไม่เห็นผลกระทบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของประเทศไทยที่มีทางเลือกหลากหลายในแง่ของตลาดนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องการบริโภคอันนี้ยังอันนี้เห็นภาพกระทบชัดเจนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ที่อาจารย์บอก
รายได้มันลดลงนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ลดลงทั้งในเมืองแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเองก็ลดก็คือเพราะว่าพอในเมืองลดการจับจ่ายใช้สอยก็ลดลง
ค่ะ อืม
พอการจับจ่ายใช้สอยลดลงก็ทำให้ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยลดลงไปด้วย
คำถามก็คือว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะคลี่คลายได้เมื่อไหร่ เนื่องจากว่าปัจจัยสำคัญคือวัคซีน ยังไม่มีประเทศไหนในโลกสามารถที่จะเอาออกมาใช้กับคนได้จริงเลยนะคะ แล้วถึงแม้กระทั่งเอามาใช้กับคนได้จริงอย่างเร็วที่สุดที่เขาบอกอาจจะสักปีหน้ากลางปีเลยแล้วก็ตามกว่าจะครอบคลุมทั้งโลก ไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกปีหรือสองปี ถ้ามันยืดเยื้อยังไม่คลี่คลายแบบนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารไหมคะอาจารย์
ครับผมคิดว่า ในกรณีของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูแลสองจุดได้ก็คือเรื่องการกระจายสินค้า
อืม อืม
ผมคิดว่าเราเราได้เห็นบทเรียนที่ดีว่าการกระจายสินค้าเนี่ยอย่างในกรณีประเทศไทยเนี่ยเรารักษาไว้เลย
ค่ะ
ร้านโดยเฉพาะในพวกที่เป็น modern trade ทั้งหลายห้างสรรพสินค้าเนี่ยรัฐบาลไม่ได้สั่งปิด
อืม
ครับเมื่อไม่ได้สั่งปิดเนี่ยคนยังเข้าไปหาซื้อได้
อืม
รถพุ่มพวงทีแรกก็มีความเป็นห่วงว่าจะปิดตอนหลังก็
อืม อ่าใช่
ก็มีการคุยกันจนเข้าใจว่าถ้าปิดเนี่ยพี่น้องคนจนก็จะเดือดร้อน
ค่ะ ใช่
ก็ไม่ปิดก็และแล้วก็ไปดูแลให้เป็นลักษณะที่ถูกสุขลักษณะทั้งหลาย
ค่ะ
ถ้าเรารักษาไอ้เรื่องการกระจายสินค้าไว้ได้เนี่ยครับปริมาณผลผลิตที่เรามีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีพอเพราะฉะนั้นไม่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงครับ
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้ดีขึ้นก็คือเรื่องของอำนาจซื้อของผู้บริโภคเนี่ยครับเพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากเรื่องของ
อืม อือฮึ
รายได้รัฐบาลก็ได้มีเงินเยียวยา
ค่ะ
ไป ห้าพัน บาท สาม เดือนซึ่งตอนนี้หมดแล้ว
อืม อืม
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นแล้วยังนะครับตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่ออกมา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นต้องรอดูนิดนึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยหลังจากหมดมาตรการเยียวยาพอดีตอนนี้ยังมีของเกษตรกร
อืม
ของของพี่น้องที่เป็นไม่ใช่เกษตรกรนี้ได้ไปก่อนแล้วของเกษตรกรนี่กำลังจะ
ค่ะ ยัง
กำลังได้แล้วก็กำลังจะหมดแล้วและหลังจากนี้ครับเราต้องรอดูเพราะว่าถ้าเกิดอำนาจซื้อเนี่ยยังไม่กลับมาเนี่ยมันก็จะไปมีปัญหาต่อมาว่ากำลังซื้อที่จะไปซื้อสินค้าเกษตรทั้งหลายการเข้าถึงอาหารทั้งหลายเนี่ยอาจจะน้อยลง
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปต้น ง่ายๆนะตอนนี้ในช่วงนี้นะคะคือตอนแรกเนี่ยเราอาจจะมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมและเราก็เป็นครัวของโลกเพราะฉะนั้นเราต้องมีความมั่นคงทางอาหารสูงแน่เลยแต่ถ้าฟังจากอาจารย์เดชรัตน์แล้วเนี่ยถ้าวัดจากปัจจัยต่างๆทั้งปริมาณการผลิตในประเทศกำลังซื้อในการเข้าถึงและคุณภาพความปลอดภัยของอาหารด้วยปัจจัยต่างๆมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความมั่นคงทางอาหาร
ครับจริงๆแล้วถ้าเราดูในดัชนีเรื่องของการชี้วัดเรื่องความมั่นคงทางอาหารเราก็อยู่ในระดับกลางๆ
โอเค ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ประมาณสักห้าสิบกว่าจากร้อยกว่าประเทศครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะอาจารย์ เออ
จริงๆแล้วเราก็มีข้อที่เด่นอย่างเช่นเรามีปริมาณอาหารที่เยอะนะครับเรามีผลผลิตที่ค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าสิ่งที่เราด้อยก็หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ความสามารถในการเข้าถึงของของพี่น้องบางกลุ่มก็จะน้อยหน่อยแล้วก็ข้อที่สองก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารนะครับอันนี้รวมถึงเรื่องของความหลากหลายของอาหารที่เราบริโภค
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็บางตอนนี้ก็น้อยลงเรื่อยๆครับ
อืมคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นถ้าปัจจัยต่างๆที่อาจารย์เดชรัตน์เล่าให้เราฟังเป็นแบบนี้คำถามสำคัญที่เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าในช่วง Unlock เราจะมาพูดกันก็คือแล้วศักยภาพในการเป็นครัวของโลกของประเทศไทยโดยเฉพาะหลังยุคโควิดจะเป็นอย่างไรและเราจะรักษาสมดุลสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เกิดขึ้นจริงๆเพื่อสร้างอธิปไตยทางอาหารของประเทศได้อย่างไรสักครู่ช่วงหน้ามา Unlock กันค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมตอบคำถามกับทางรายการนะคะและเราจะมีของรางวัลค่ะเป็นกระเป๋าผ้าสวยๆใบนี้จากสถาบันพระปกเกล้านะคะเพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามที่ว่าจากรายงานของโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติหรือว่า ดับเบิลยู เอฟ พี ได้ประเมินว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบ นะคะจะมีประชากรทั้งโลกอดอยากขาดแคลนอาหารเป็นจำนวนกี่คนค่ะระหว่างข้อที่หนึ่งนะคะสองร้อยหกสิบห้าล้านคนและข้อที่สอง ห้าร้อยล้านคนและถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วสามารถส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายมา unlock ประเด็นที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิด สิบเก้า ศักยภาพในการเป็นครัวโลกของบ้านเราจะไปถึงจุดไหนอย่างไรและเราจะรักษาความสมดุลในเรื่องความมั่นคงทางอาหารเพื่อสร้างอธิปไตยทางอาหารได้อย่างไรแต่ก่อนจะถึงประเด็นสุดท้ายนี้นะคะต้องถามอาจารย์ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า ที่เข้ามามันสร้างให้เกิดความยากในการเข้าถึงอาหารหรือเกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านอาหารของโลกมากขึ้นไหมคะอาจารย์คะ
ครับถ้าพูดถึงอย่างเนี้ยอย่างนั้นมีมีผลในแง่ความเหลื่อมล้ำครับก็คือว่า
อืม
มันทำให้ของเนี่ยที่ที่ของดีแล้วก็ของที่หายากเนี่ยก็ก็มีราคาแพงขึ้น
อา ค่ะ
แล้วก็ประเทศที่มีความพร้อมมากกว่าก็จะได้ของเหล่านั้นไป
ค่ะ อืม
งั้นมันก็เลยทำให้องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องแบบว่า
อืม
เตรียมความพร้อมเรื่องมาตรการช่วยเหลือ
ค่ะ
โดยเฉพาะยังกลุ่มประเทศที่มีความยากจน หรือกลุ่มพื้นที่ที่มีความยากจนในประเทศเหล่านั้นครับ
อืม
เขามีความเป็นห่วงมากครับ แล้วก็ในประเทศเหล่านั้นเนี่ย ระบบการกระจายสินค้าหรือระบบตลาดสินค้าอาหารเนี่ยยังไม่ค่อยดี ไม่เหมือนกรณีของประเทศไทย
ค่ะ
กรณีแบบนั้นเนี่ยคนจนก็จะได้รับอาหารน้อยลง เขาคาดว่าตัวเลขของผู้อดอยากในหลังจากโควิดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากจากก่อนโควิดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านคนไปเป็นสองร้อยหกสิบล้านคน
โอ้เท่าตัว
เท่าตัวเลยครับ
จากสาเหตุเรื่องของการเข้าไม่ถึงและกำลังซื้อนี่เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยโควิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบเก้า มันให้บทเรียนอะไรกับโลกเราในประเด็นเรื่องนี้บ้างคะเพราะอยู่ๆมันก็มาตู้มแบบนี้
ครับ ครับคือก่อนก่อนโควิดเนี่ยเราเชื่อว่าระบบการค้าที่มันเป็น globalization หรือเป็นภาพรวมของทั้งโลกเนี่ยจะเป็นคำตอบ
บทเรียนคืออะไร ค่ะ อืม
เราจะสามารถซื้อสินค้าที่ถูกจากประเทศที่ประเทศอื่นได้
อา
แต่พอเจอโควิดเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญครับ
ค่ะ อืม อืม
หลายหลายพื้นที่เอาแค่ในกรณีประเทศไทยเนี่ยถ้ามีการผลิตอาหารที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยความมั่นใจว่าจะสามารถส่งสินค้าได้ภายในจังหวัดของตัวเอง ภายในอำเภอหรือตำบลของตัวเองก็จะมีมากกว่าการที่จะลุ้นว่าจะต้องมาจากกรุงเทพหรือจะมาจากต่างประเทศไหม
อืม อืม
เพราะงั้นเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญ
อืม
รวมถึงในแง่ของเกษตรกรด้วย
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยมีปัญหาว่าบางที่ไม่มีไม่มีที่ขายพอเจอโควิด
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดยังมีลักษณะภายในท้องถิ่นเนี่ยก็จะสามารถขายได้ภายในท้องถิ่น เพราะงั้นเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญหลังจากโควิดนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความหลากหลายของอาหารครับ
ค่ะ อืม
ก็คือความหลากหลายคราวนี้จะเป็นความหลากหลายทั้งในแง่การผลิต ก็คือผลิตอาหารให้มีความหลากหลาย ความหลากหลายในแง่การบริโภคนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หลากหลายเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาว่าสินค้าบางตัวก็อาจจะ
อืม อืม
ราคาพุ่งเหมือนในกรณีของเราก็เป็นราคาไข่ที่มันพุ่งในตอนต้นครับผม
อาใช่ แล้วตอนนี้ก็หมู
ครับ
<chuckles> น้องหมูมาอีกนะคะเอ่อคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นศักยภาพของเศรษฐกิจท้องถิ่นที่อาจารย์บอกจะมีความสำคัญนั่นหมายถึงทุกจุดของโลกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าหลายประเทศเนี่ยเขาเขาอาจจะลืมข้อนี้มานานแล้วเพราะเขาเชื่อมั่นในระบบการค้าของโลก
อืม ใช่
แต่ว่าในบางเอิญบ้านเราเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับการเป็นผู้ปลูกอะ
ค่ะ อืม
แม้ว่าเราจะแบบเราอาจจะไม่ได้ค้าแต่เราก็ยังปลูกอยู่
ค่ะ
เราก็ยังตรงนู้นตรงนี้เราก็ปลูกไอ้นั่นไอ้นี้อยู่บ้างเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยยังเอามาแลกเปลี่ยนกันได้
อื มค่ะอาจารย์คะถ้าถามถึงศักยภาพของบ้านเราประเทศไทยในเป้าหมายของเราที่เราพูดมานานแล้วว่าเราอยากจะเป็นครัวของโลกจริงๆเราไปถึงจุดนั้นหรือยังหรือว่าหลังโควิดมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงไหมคะ
เราก็เราก็ไปได้ดีนะครับก่อนหน้าโควิดแล้วก็ในช่วงโควิดแม้ว่ามันอาจจะกระทบบ้างเรื่องการส่งออก
ค่ะ อืม
แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยศักยภาพเรายังดีอยู่เพราะชื่อเสียงของเราในเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยล่ะ
อืม อืม ค่ะ
บางกรณีก็มีคนยกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของของของโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาต่างประเทศได้ยินสินค้ามาจากประเทศไทยเนี่ยเขาดูจะมีความมั่นใจอยู่นะครับแต่ว่าเราจะไปถึงครัวของโลกได้ผมคิดว่าเราคงจะต้องทำสองอย่าง
ค่ะ
อันดับแรกก็คือเรื่องของ safety นะครับ food safety นี่จะต้องเป็นสิ่งที่ยกระดับมาตรฐานให้ให้ชัดเจนขึ้นเพราะว่าความกังวลเรื่องสุขภาพเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องไวรัสอย่างเดียว
ค่ะ อืม อืม
มันจะต่อไปมันก็จะมีความสำคัญทั้งเรื่องสารเคมีตกค้างเรื่อง
อืม
การดูแลสุขอนามัยพืชและก็ปัญหาเรื่องของ สุขอนามัยของสัตว์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเรื่อง
อืม
food safety ให้เป็นระบบได้เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมีความสำคัญมากครับอันที่สองก็คือว่าไอ้ความหลากหลายที่ว่าเนี่ยตอนนี้เรายังขายของไม่กี่อย่าง
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งข้าวที่เราส่งออกไปเนี่ยเราก็จะพบว่าข้าวที่ดังๆก็จะมีข้าวหอมมะลิเป็นหลักเท่านั้นเองแต่จริงๆเรามีข้าวอีกไม่รู้ตั้งกี่สายพันธุ์แล้วก็พันธุ์ใหม่ๆก็อร่อยด้วย
อืม ค่ะ เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางกรณีตอนนี้เราก็พัฒนามาเป็นพันธุ์ที่มีประโยชน์ในแง่โภชนาการที่
อืม อืม
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานทานได้อะไรต่างๆแต่ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเรายังทำการตลาดในต่างประเทศน้อยอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขายของที่มีความหลากหลายรวมถึงของบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องขายภายในประเทศด้วย
ค่ะ อืม
ผักพื้นบ้านหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเรามาทำขายภายในประเทศได้เราก็สามารถที่จะ
อะฮะ
เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มความหลากหลายให้กับผู้บริโภคสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นผมคิดว่าเรื่อง
ค่ะ
Food Safety กับเรื่องความหลากหลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นครัวโลกโลกครับ
หลากหลาย ครัวโลกแต่คำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่ายิ่งถ้าเราทำเป้าหมายการเป็นครัวของโลกได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราส่งออกเราขายได้มากขึ้นในประเทศจะยิ่งผกผันขาดแคลนมากขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับเราถึงต้องทำเศรษฐกิจท้องถิ่นคู่ขนานกันไปครับ
อ๋อค่ะ
ผมคิดว่าต่อไปมันจะต้องมีสี่ขาหลักๆครับ
ค่ะ
ขาแรกก็คือทำกินภายในบ้านอันนี้ก็ก็ควรจะมีอาจจะไม่ต้องเยอะนักแต่ว่าขอให้ให้พอมีไว้บ้างอันที่สองก็คือภายในท้องถิ่นอันที่สามก็คือขายเองในเมืองใช้ระบบที่เป็น
อืม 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 ค่ะ
กระบวนการแบบอย่าง อีคอมเมิร์ซ นะฮะออนไลน์ทั้งหลาย
อืม
แล้วก็ขาที่สี่ก็คือการที่เราส่งยังตลาดปกติอาจจะผ่าน
อืม
modern trade หรือส่งออกไปยังต่างประเทศ
อืม
ผมคิดว่าโควิดเนี่ยมันช่วยทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีหลายขา
อ่า
ครับพี่น้องบางคนส่งขาเดียวแล้วก็แบบ
ค่ะ
คิดว่ามันมั่นคงแล้วแต่ปรากฏขานั้นกระทบจากโควิดปุ๊บที่เหลือจะจะลำบากขึ้นมาทันทีแต่ถ้ามีหลายขาก็จะทำให้สามารถกระจายสินค้าไปได้ครับ
ค่ะ นี่คือคำว่าการรักษาความสมดุลของระบบถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ทั้งการส่งออกเพื่อสร้างเป้าหมายครัวของโลกและขณะเดียวกันก็ต้องรักษาเศรษฐกิจท้องถิ่น
ใช่ครับ
เพื่อให้มันมีเกิดความสมดุลกันขึ้นมา
ใช่ครับซึ่งผู้บริโภคก็ต้องทำเหมือนกันก็คือบ้านเราเราก็อาจจะปลูกนิดหน่อยอย่างบ้านผมก็ปลูกบ้างนิดหน่อยจริงๆไม่พอกินหรอกแต่มันนิดหน่อยพอใช้ได้อยู่บ้างอันที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืม ผักพืชสวนครัวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ เสร็จอันที่สองก็ท้องถิ่น
อืม
ร้านค้าใกล้บ้านเกษตรกรใกล้บ้านช่วยไว้นะครับและอันที่สามเราก็ค่อยเป็นการพึ่งพาตลาดปกติซึ่งในการพึ่งพาตลาดปกตินั้น อย่างที่ว่าบางส่วนเราก็อาจจะซื้อผ่านออนไลน์บางส่วนก็ซื้อผ่าน modern trade ธรรมดาครับผม
ค่ะ แล้วเราจะสร้างชนบทให้ยังคงรักษาความมั่นคงของอาหารนะตรงนี้ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่อาจารย์เน้นเรื่องของชนบทเรื่องของท้องถิ่นได้ยังไงคะ
ผมคิดว่าถ้าเศรษฐกิจท้องถิ่นมีความเข้มแข็งครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนอยากกลับไปอยู่บ้านเพราะมีโอกาสนะฮะแล้วก็ออนไลน์นี่ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้อยู่บ้านก็ขายได้และถ้าเรามีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ก็จะสามารถทำให้วิถีชีวิตในชนบทเนี่ยเป็นวิถีชีวิตที่คึกคักอีกทีแล้วก็ไม่ได้เป็นชนบทเหมือนเดิมแต่เป็นชนบทที่ที่ที่ยังคงคุณค่าบางอย่างที่เราเคยคิดถึงในอดีตแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เติมคุณค่าใหม่ๆเข้าไปจากระบบของออนไลน์ระบบของผู้ประกอบการรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ทั้งหลายครับ
สร้างความเข้มแข็งยังไง อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อาจารย์คิดยังไงกับสิ่งที่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มาจากบทเรียนของโควิด สิบเก้า ก็คือว่ามันทำให้เราเห็นว่าเราควรจะกลับมาพึ่งพาในประเทศมากขึ้น ทั้งๆที่เราเคยมีรายได้สูงจากการส่งออกการท่องเที่ยว แต่สุดท้ายพอโควิดมามันเห็นว่าเราต้องมาพึ่งพาในประเทศเราควรจะหันมาทำสิ่งที่ระเบิดจากภายในหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเราเพิ่งต้องหันกลับมาพึ่งพาในประเทศมากขึ้นแต่ว่าในกรณีของอาหารเนี่ยต้องย่อยลงไปในระดับท้องถิ่นเลยครับเพราะว่าบางอย่างแค่กระจายในประเทศก็กระจาย
ท้องถิ่นอย่างที่อาจารย์บอก อืม
กระจายยากเพราะงั้นก็ต้องภายในจังหวัดหรือภายในอำเภอ
อืม
ถ้าถ้าเราทำได้เนี่ยครับมันจะเสริมหนุนกันจริงๆแล้วไอ้การทำเช่นนั้นไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่ส่งออกแปลว่าเราจะไม่ได้บุกตลาดโลกแต่ว่าเราทำทุกอย่างให้มันสมดุลให้มันเผื่อไว้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วโควิดมันทำให้การวางแผนเนี่ยทำให้เห็นถึงความสำคัญของการวางแผนที่ต้องมีความซับซ้อนมากขึ้นครับ
อืม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือว่าไม่ใช่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งแต่ทุกอย่างต้องสมดุล
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องของการส่งออก เรื่องของเป้าหมายขายในตลาดโลก และเรื่องของความเข้มแข็งจาก หน่วยเล็กที่สุดอย่างท้องถิ่นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ และเราก็ต้องพร้อมที่จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ซึ่งอาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับโควิดอีกครับผม
<laughs> มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะร้ายแรงกว่าโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ในอนาคตนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรียกว่าเราได้เติมมุมมองอะไรใหม่ๆที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ ซึ่งมันปรับใช้ได้นะคะ สำหรับเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร สร้างอธิปไตยทางอาหาร ซึ่งต้องรักษาความสมดุลทั้งระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกการขายเพื่อสร้าง รายได้เข้าประเทศแต่ขณะเดียวกันเราต้องเข้มแข็งจากหน่วยเล็กที่สุดอย่างชุมชนและท้องถิ่นด้วยเช่นเดียวกันดิฉันเชื่อว่าน่าจะปรับใช้ได้กับอีกหลายๆแนวคิดที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยเป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะดร.เดชรัตน์ สุขกำเนิดที่มาพูดคุยกับ The Key ในวันนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์เดชรัตน์ค่ะ
คุณครับ
และคุณผู้ชมคะรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวของเราปีที่สี่ก็ปรับเนื้อหารายการให้เข้มข้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะติดตามทั้งความเคลื่อนไหวทางการเมืองการขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยและการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคพลเมืองค่ะและทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจได้ง่ายจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะรายการ The Key ของเรานะคะยังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่องสิบหกค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะและถ้าคุณผู้ชมมีคำติชมอะไรค่ะสามารถที่จะติชมเข้ามาได้ที่ Facebook ของสถาบันพระปกเกล้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน inbox เข้ามาได้ค่ะและในวันนี้หมดเวลาของรายการ The Key แล้วนะคะอาจารย์เดชรัตน์ค่ะดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ